ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีก่อนนะคะ อุ้ยแม่ก็น่าจะลงไปดูนะ เปิดที่อ้วนมีลงไปเว่ามันเว้าเอาก็เลยแน่ก็เลยแน่นะ ได้ไหม
หมดเลย มือแรกไม่ใช่มือสอง
เปิดตอนนั้นดันลงไปเลย
ราคา200,000ไหวไหมเนี่ย
280,000เลยใช่ไหม
280,000ไม่แกะกล่อง เอาคานมันใส่เลยบ่
มีอะไรมั่ง
แล้วให้เบานั้นคน นั่นเด้หมุนเข้ารถแล้วล็อกเลยล่ะ
ไหนไหนดูชื่ออะไรนะเขาเรียกว่า
ประกอบเลยบ่นี่เออให้คนนี้ประกอบให้ซะ
มายิ่งประกอบไม่เป็นอยู่
เพราะว่า ยังไม่ทันได้พอนาที
เอาไปก็ บอกมา
เทียบสถานการณ์ เออใช่ใช่สาฟังก็เอาไอ้ของใส่ล้อกลับไปบ้านเลยขี่รถไฟแดงนั่นแหละ เอาให้มันเข้าล็อก
ไป
เออนั่นแหละแล้วเราประกอบกัน
เจ้าเอาแม่ส้มนี่อีมันนึงนี่ก็แล้วนี่ขออันนั้นเดียว
เออเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมันพอได้เข้าบ้านก่อนมันไม่ออกหรอกเอาอะไรตก
โอ้ยอุ่นเลยเหรอเด้
อะไรน้องพอตก
มีอันนี้เอาลงให้สาวปานกับแมวมันนี่เลยนี่เอาดูยกลงมาลูก
ของส้ม
อ้วนยกลงมา
อ้าว ยังเก้า ไหนขึ้นแล้วก็เอาของใส่เต็มล้อเลยมีอะไรบ้าง
อ่ะอันนี้แบ่งกันนะคะ
เดี๋ยวค่อยแบ่งเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวให้สาวปานจัดการ
เดี๋ยวให้ไม่เอาเราไปจัดการ
<laughs>
เออนั่นแหละเอาใส่มีอะไรบ้าง
โอ้ <laughs>
ใส่เลย
มีหมูมีของ
สาวปานก็จะขับ
อันนี้ไว้นี่แหละ
เข้าบ้าน
<laughs>
โอ้
รอดพอ
ยอยู่ที่รถมีไหม
หมดแล้ว
นี่ไปเอาที่บ้านค่อยยังไม่หมดได้ไปซุกมาเลย
หมดแล้วบ่ ฮะ
เพราะว่าเจ้ามีอะไรนะที่บ้านนะจะสั่งอะไรมานะไปเอามาใส่รถ
ฝนตกกันได้
มึงไปอยู่มาแต่ไปชอนบ่ไปอ้วน
ไปน้องพลอยขึ้นรถ แล้วฝนตกแล้วให้สาวปานไปเอาเองของแกน่ะ
ไปไป <laughs>
มาถึงบ้านก็โอเคอยู่ฝนตกแรงที่เตางอยเนาะแม่พี ดีจริง
อ่ะ มันไม่อ้วนเลยเนาะเอามึงได้เฮ้ยมึงได้คุณนะ โอ้ย
หมดหรือยังนี่
มันดีใจหมด
หมดแล้ว
เฮ้ยข้างในเหรอเอามาหมดแล้วพลอย โอเคหมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
หมดหรือยังลูก
ไป ไปแล้ว
นี่ให้เอ็มเลยบอก
พี่จ้อยแท้เฮ้ยมันไม่กินข้าวบ่นี่โอ้เด้อมันดีเจอเด้อพ่อยพ่อยพ่อย พ่อยมันดีเจอแท้นี่ น่ามันคือจ้อยแท้ มันไม่กินข้าวบ่ ฮะเอามาแล้วมาแล้วนี่โอ้หายดีแล้วนี่ หายคักแล้วโอ้ พูนะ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  เออพูนะพูนะ โอ้ หิวเหรอ เออ ทักด้วย ทักด้วย ทักทายด้วย โอ้ย โตแล้วนะ เพิ่นหายดีแล้วเนี่ย รถเหยียบขาหายแล้ว วิ่งคล่องแล้ว สี่ขาคล่องแล้ว ทีนี้ เออ ไม่เจอกันอาทิตย์หนึ่ง ผอมลงนะ พวกเธอผอมลงนะ จะบอกให้
เอาเอาไก่เอาแบบเนี้ย
โอ เค
โอ้ผลกันได้ที่จะเรียกโต๊ะเอา
บอก พลอย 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 นี่ ได้อะไรมา หน่อไม้ โอ้ พวงใหญ่แท้ อาบน้ำ กินข้าวจะเข้าล่ะ กินข้าวแล้ว ไอ้พลอยบอก
นี่เป็นจ้ะ
ทาอยู่แม่ ไปจกยางมันละได้กินบ่ <laughs> แม่นจกยาง จกยางดินสิบ่ เนี่ย หน่อไม้เลี้ยงน้องนะ ที่สวนของเรานั่นเอง มันออกหลายอยู่บ่
เออ มันพอได้กินอยู่
บ่ สะปานมันเยอะ มันบ่ สะปานมันนั่นมันออกหลายแล้ว
ทั้งลงเหรอ
บ่
สองลงเนาะ เพิ่มแม่ลง
บ่ มีได้ไปเบิ่งนะ หน่อไม้เลี้ยงน้อง พอดีสาวปานทำข่าวเนาะ
อะไรวะ ขยะเนี่ย
สาวปานทำข่าวอยากได้ไปต้มเนาะ ก็พอได้อยู่
เออ เพิ่นกินบ่สองตัวนี่
เด้ ซื้อมาเฮ้อเด้ ซื้อไก่มาให้แล้ว ซื้อโครงไก่
เอาแรง
เห็บบ่นั่นน่ะเฮ้ย
เห็บ
ไอ้พลอย ไอ้พลอย
แพะเนี่ย
ดูเห็บมันเยอะมากเลย
ใช่ ไม่ต้องเอามาหยอดใหม่
พยายาม อ๋อ มันน่ะอ้วนน่ะ ตัวใหญ่ๆ เลย อ๋อ
โอ้โห มันก็
เห็นแล้ว เด็ดวันนั้นน่ะ เด็ดเต็มบ้าน
บ่
มันนอนอยู่ตรงไหนอะ มันจะไต่ออกมาเลยนะ
มันน่ะ โอ้ย มันน่ะ โอ้
ซื้อมา
เนี่ยหลาย
ซื้อมาหยอดใหม่เลย
เนาะ เลยต้องซื้อยามาหยอดให้แล้วเนี่ย มันก็ดีคักแล้วเนาะ ยาเปเนาะ อ่ะ ตัวเห็บบ่ไต่นะเฮ้ย พอน่ะ นี่ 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 แดงๆ นี่ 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 ข้างเด้ โอ้ย ยังมันก็ละเฮาหูเฮาแล้วเนาะ นี่เฮ้ย พอนี่ อ๋อ ข้างเด้เนี่ยนี่จุ โอ้ย มันตายอยู่ว่าจะเหยียบมันนั่นน่ะ
มันเขาเด็ดอ้อตัวนี่นะ ตัวใหญ่ๆนะ โอ้ยยากเติบแล้วมันเตะ
ขี้ดิบดิ ดูเห็บเยอะมาก เดี๋ยวเราซื้อ อะไรนะ ยาหยอดเห็บมาใหม่อีกที แต่ถ้าจะเอาแป้งใส่มากลัวมันไอ้นั่น โอ้ยแบตจะหมดแล้วพ่อเอ้ย เปลี่ยนตื้อๆตัดๆเลย
เขาตับไก่เหรอ
โครงไก่ มาให้มันน้อย
นี่ก็พอ ไม่มีพอ
ฮะ
ไม่พอ
ก็ให้แข้งเด้ อันนี้ก็จะเยอะก็กินห้าค่อยฮัดถุงแล้วมันนั้นๆเหอะเอ้ยมัน อ่อนๆมันมีกรอบคือตอนนั้นใหม่ๆเนี่ย
นี่แหละ
ซื้อหอยแครงมาฝากพ่อพ่อย
อ้าว
ไปเอานั่นมาเร็ว เอาถาดมาไปเอาถาดแล้วก็เอาน้ำพริกที่แม่ตำมาเอามา แล้วก็เอาจานมาใส่หอยแครงด้วยนะ ขั้นตอนของ หน่อไม้ที่เราจะได้ซุปกินแบบแซ่บๆนะคะทุกคน เราก็จะเผาแล้วก็ เผาให้มันสุกเนาะเหมือนสุกข้างในแหละ ให้มันอ่อนนะคะเนื้อหน่อไม้มันอ่อน พ่อลองพลิกให้เขาดูดิ น่ะนะคะเราก็จะ ค่อยๆเผานะทุกคน แล้วก็ถ้าเผา เผาให้ทั่วแล้วนะทั่ว ลำของหน่อไม้แล้วนะทุกคน แล้วทีนี้เราก็จะเอามาแกะเปลือกออกแล้วก็ เอาไปล้างน้ำเนาะ ล้างน้ำเป็นหน่อเลยนะทุกคนเราก็จะมาทำเป็นเส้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 นนะ ทีนี้เราก็ เอา บางคนน่ะ เขาจะไม่ต้มก่อนเลยนะเขาจะต้มใส่กับน้ำใบยะนางเลยนะทุกคนซุปหน่อไม้พ่อแทนเขาจะทำอย่างนั้น นี่สูตรของเขานะคะทุกคน เดี๋ยว วันไหนพ่อแทนทำซุปหน่อไม้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวรอดูรอชมกันทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ